สวัสดีค่ะทุกๆคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันบ้างเอ่ย วันนี้นะคะ หนูจะปั่นจักรยานไปส่งเจเดน เสร็จแล้วก็จะ ไปร้านเอเชียนะคะ แต่ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งกับที่หมิวเคยไปนะคะ อยู่ใกล้กว่า แต่ว่าร้านจะเล็ก แต่ว่าก็มีของเยอะเหมือนกันค่ะ จะไปซื้อเกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็จะปั่นจักรยานเลยไปอำเภอนะคะ เพราะว่าหมิวเพิ่งไปทำเรื่อง ทำพาสปอร์ตเนเธอร์แลนด์นะคะ กับบัตรประชาชนเนเธอร์แลนด์ ไม่ได้เป็นต่างด้าวแล้วนะคะ คือเป็นคนเนเธอร์แลนด์เต็มตัวแล้วนะคะ ก็จะปั่นจักรยานไปรับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนได้ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะคะ เสื้อตัวนี้กลายเป็นเสื้อตัวโปรดของเจเดนไปแล้วนะคะ ใส่แล้วใส่อีกนะลูกนะไปโรงเรียนนะ เดี๋ยวครูจะบอกว่าหนูมีเสื้อตัวเดียว <laughs> โอเคหล่อไหมคะ
Yeah.
ยา ไปหนูจะไปไหนคะวันนี้
โรงเรียน
โรงเรียน สวัสดีครับทุกคนทำไงนะถ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นู่นดูทุกคนอยู่ตรงนู้น <laughs> ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
นะคะทุกคนนี่ค่ะร้านเอเชียของเราเล็กนะคะ แต่ว่าของเยอะมาก อ่ะถึงแล้วค่ะ ไปกันเลย ของแช่แข็งก็มี นะ เล็กแต่ของเยอะมากเลย เดี๋ยวหาเกล็ดขนมปังก่อนค่ะ นี่มีไม้กวาดบ้านเราด้วยค่ะ มีไม้กวาดบ้านเราด้วย ใบตองก็มีนะคะ ใบตองแช่แข็ง ของแบบเยอะมาก เส้น เดี๋ยวไปหาของก่อนนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนอำเภอ เดี๋ยวไปเอากันเลยค่ะ ระหว่างรอที่นี่เรานั่งก็เล่น ใช่ไหมคะ รอคิวนะคะ
บ้านแล้วนะคะทุกคน นี่ ที่ว่าไปร้านเอเชียมาได้เกล็ดขนมปังมาแล้วนะคะ ซื้อมาแค่อย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันใกล้ที่บ้านอยู่นะคะ มีร้านเอเชียอยู่สองร้าน ร้านใหญ่ที่เคยไปครั้งนั้น แล้วก็อันนี้เป็นร้านเล็กๆนะคะ ส่วนมากมิวจะชอบไปร้านใหญ่มากกว่า เพราะว่าเวลาเราซื้อเขามีสะสมสติกเกอร์ ห้ายูโรได้หนึ่งสติกเกอร์ก็สะสมแล้วก็จะได้ส่วนลดสองยูโรนะคะมิวก็จะชอบไปร้านนู้นมากกว่า แต่ว่าร้านเล็กที่ไปนี่คือใกล้ก็อะไรที่ขาดขาดเหลือเล็กๆน้อยๆมิวก็จะไปซื้อที่ร้านเล็กเอาค่ะ แต่ว่าเจ้าของก็เป็นคนเวียดนามทั้งคู่นะคะ และก็ ไปอำเภอค่ะ อันนี้ได้มาแล้วบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็พาสปอร์ตค่ะ ที่จริงคือคนที่นี่ถ้าเกิดว่ามีใบขับขี่ก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทำบัตรประชาชนนะคะ ไม่ได้บังคับเลย แค่ว่ามีเอกสารมีใบให้เขาเรียกว่าสามารถตรวจสอบได้ว่าคุณเป็นใคร แต่มิวไม่อยากพกแค่พาสปอร์ตนะคะ ก็เลยต้องทำบัตรประชาชนด้วย ก็เลยเสียเงินสองเด้งค่ะ ทำพาสปอร์ตด้วยแล้วก็ทำบัตรประชาชนด้วย ตอนแรกนะคะ ตอนยื่นขอสัญชาติก็เสียเยอะแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะได้พาสปอร์ตฟรีหนึ่งเล่ม เล่มแรก แต่ก็จ่ายกันค่ะ จ่ายเงินค่ะ เสียตังค์ค่ะ เฮ้ย แล้วก็อีก เอ่อ อีกอย่างหนึ่งอ๋อ ไปเมื่อกี้นะคะ ที่เลยไปอำเภอ ก็ไปได้วิตามินมาให้เจเดนด้วยนะคะ เป็นวิตามินแบบว่าเหมือนมันเป็นเยลลี่อะค่ะ คือไหนๆเขาก็กินเยลลี่เป็นขนมนี้แล้วก็เลยซื้อเป็นแบบวิตามินให้เขาเลย เพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้เขาเป็นเขาเรียกเริ่มกินยากแล้วค่ะทุกคน คือผักอ่าไม่กิน มีเหลือกินแตงกวากับแครอทแบบสดๆบ้าง อาหารข้าวบางทีก็กินข้าวเปล่าถ้ากลับไม่กิน เนื้อบางอย่างคือไก่ไม่กิน หมูไม่กิน คือไม่อยากกินว่าเออ ลูกจะเป็นมังสวิรัติหรือเปล่าจ้ะก็เลยเออ ซื้อแบบแบบเป็นมีวิตามินให้เขาสักนิดหนึ่ง พอดีจังหวะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งด้วย แล้วก็ไปอำเภอพอดีแล้วอำเภอก็คืออยู่ข้างหน้าที่แบบว่าเป็นขายของร้านอาหารพอดีแล้วก็ล็อกไม่มีล็อกดาวน์แล้วก็เลยสามารถเดินไปซื้อได้ แล้วก็เดินซื้อหมวกให้มิลาน่าด้วยเพราะว่ามันเล็กแล้วนะคะ ก็เลยได้ทั้งมิลาน่าแล้วก็เจเดนเลยค่ะ แล้วก็แม่ด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเขาไปทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรับเจเดนไม่ทันนะคะเอ่อเพราะว่าอยากจะทำก่อนกลัวเจเดนจะเห็นว่าจะแอบใส่ผักเข้าไปนะคะ วันนี้หมิวจะลองทำอะไรนะทอดมันกุ้งครั้งแรกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม แล้วก็เจเดนจะกินไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่มิลาน่าตื่นแล้วนะคะ ก็จะมาทำปั่นทำทอดมันกุ้งกันนะคะ อันนี้กุ้งที่หมิวซื้อมาเป็นกุ้งแบบแช่แข็งที่เขาทำแบบสุกแล้วนะคะมุมสูตรก็ไม่มีแล้วค่ะ ใส่ใส่มาลงไป เพราะว่าที่ที่ดูมา ไปดูใน YouTube ที่เขาทำมาคือ สูตรเขาคือห้าร้อยกรัม แต่เรามีเท่าไหร่ไม่รู้ เรามีน้อยกว่า เท่าที่รู้คือเรามีน้อยกว่า แล้วก็กลายเป็นสูตรอ่ากลายเป็นสูตรอะไรอะเป็นสูตรเท่าที่มีค่ะ ใส่อะไรก็ใส่ใส่มาลงไปแล้วกัน แล้วก็แอบใส่ผักด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้องรีบทำก่อนที่เจเดนจะตื่น ไม่ได้ไปตัดผมนะคะทุกคน ไม่ได้ไปแอบตัดผมนะคะ ผมไว้ข้างหลังค่ะ มิล่าตื่นแล้วอ่ะเพราะมันเสียงดัง รอให้นางตื่น จ้า ขอแล้วนะคะ แต่ว่าหมิวจะแบ่งออกมานิดนึงแบบยังไม่ปรุงรสนะคะ เอาไว้ทอดให้มิลาน่าด้วย ให้ให้มิลาน่าลองด้วยนิดนึง ก็ก็จะปรุงรสเข้าไปเลยค่ะ เอ๊ะเออปรุงเข้าไปเลยก็ได้ หรือว่าจะคนดี เอาไงดีนี่ ปั่นเข้าไปเลยค่ะ กะกะเอาเลยนะคะ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว ซอสหอย พริกไทยป่น น้ำเดี๋ยวใส่น้ำตาลแล้วก็ อ่า ผงกระเทียมค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ไม่มี ไม่ได้ใส่กระเทียมกับรากผักชี ก็ใส่แบบนี้เอา น้ำตาลหน่อย ไปซื้อแป้งประกอบใช้หนูก็จะใส่แป้งสาลีนั่นแหละค่ะ กะเอา กะกะเอานะคะ ถ้าไม่อร่อยไม่ขึ้นฟูวงกลมก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ <laughs> ไม่มีสูตรเลย ทอดของมิลาน่าก่อนเลยค่ะ มีอันใหญ่ของเจเดนด้วย ก็จะจำง่ายหน่อย <laughs> อันใหญ่กับอันเล็กจะได้ไม่ไม่น่าจะไม่ปนกันแน่นอน พอทอดเสร็จแล้วนี่ ก็ถือว่า ผ่านนะคะ คิดเองตอบเอง ทำเอง แต่หวังว่าจะไม่กินเองนะคะ ก็ทอดออกมาอันนี้ใหม่ๆเลยนะคะ ก็ พองดีนะคะ แต่เสียดายมันไม่เป็นวงกลมนะคะ น่าจะหลอกเจเดนว่ามันเป็นโดนัทหน่อยนะคะ ทำแบบว่าของกินโดนัทนะคะ ก็อาจจะมีแบบเป็นรูๆนิดๆนิดนึงก็โอเคน่าจะใช้ได้อยู่ แต่ว่าพอทอดไปได้สักพักมันก็จะมีการแฟบตัวลงนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าพองอยู่นะคะ นี่คิดว่าทำก้อนเล็กแล้วนะคะ ออกมาก็ยังก้อนใหญ่อยู่ ขอชิมสักนิดนึงแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมก่อนนะคะ เด้งนุ่มอร่อยนะคะทุกคน แต่ว่า อืม ทำไมนึกถึงรสชาติไวๆ ไวๆดั้งเดิมอ่ะ รุ่นโบราณโบราณ แต่อร่อยมากเลยค่ะ หวังว่า เจเดนจะทานและอร่อย ไปลุ้นกันนะคะ
Lekker wortel? Lekker wortel? Is gezond, hè?
อืมกัดได้ด้วยเหรอลูกเก่งจังเลย เห็นไหมน้องก็กิน โดนัทกุ้งอ่ะ
Mm.
เอากินนั้นก่อนอ่ะ
แล้วก็ อร่อยไหม
Lekker. Wat is het?
ขนาดอะไรมากิบ
Hè?
ขนาดอะไรมากิบ
Garnaal met kip?
อืม
Hebben we dat gehad, maar... Garnaal met kip.
อืม
มีแล้วนะ อร่อย อร่อยนะลูก อืม เกินไปจริงๆแล้วเกินจริง
Lekker.
Ja. Chippies.
อร่อยไหม
Super.
จิปปี้ อืม ขนม
Mama ook super?
นี่ไง แม่ก็กิน นู่นน้องก็กินนะปะ
Super.
อ่า ป้าป๋าก็กิน ทุกคนกินหมด เลย
Nee, pittige chippies.
Peter is Saus die tomaat.
<laughs>
Saus. Zo lekker.
แค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้วคร
Ja.
Zo lekker, mama.
ั บ ขอบคุณครับลูก เขาเล่นกันนะคะ แล้วก็
Ik ben één.
เก็บครัวต่อไปค่ะ
Ik nog meer één, toch?
ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นกิจกรรมหลังทานอาหารเสร็จนะคะหมิวก็จะมอบหมายหน้าที่ให้โยฮันเป็นคนเล่นกับลูกไปเลยนะคะ และหมิวก็จะมาเก็บครัวล้างจาน ทุกแบบเป็นแบบนี้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ถือว่า Mission Complete แต่ก็เกือบจะไม่นะคะ เพราะว่าตอนบอกที่ว่าเป็นโดนัทกุ้งจะได้ไม่กินนะคะ แต่ว่าพอโยฮันบอกว่าเป็นเหมือนขนมกรุบกรอบจะได้ลองทานแล้วก็กินนะคะ ก็กินไปหนึ่งชิ้นค่ะ แต่ยังดีดีกว่าที่ไม่ไม่กินเลยนะคะ และทอดมันกุ้งของเราก็เหลือสี่ชิ้นนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามิวเอาไว้กินตอนเช้าอีกนะคะ อะไรที่เหลือตอนเย็นมิวกินตอนเช้าตลอดเลยนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ